โอเคนะคะ
นิดนึงแม่นะ
อ่ะ5 4 3 2อ่ะถามถึงไอ้นี่กันได้คุยกับไปไอ้นี่ไหมหลินนะเพราะว่าเขาโดนถล่มเยอะเหมือนกันตอนนี้เรื่องความมั่นของเขา
เออ
ได้คุยจริงๆคุยกันตลอดค่ะเพราะว่าเหมือนมันไม่ใช่ความมั่นหรือความอะไรมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเองบางทีเหมือนอย่างที่เราเห็นมันมีคนรักก็มีคนเกลียดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีอะไรที่มันไม่จริงอ่ะคือมันไม่ผิดเลยที่เราจะออกมาปกป้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอะไรที่เราแย้งได้ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิทธิ์ของเราหนูก็ถือว่ามันเป็นการรักษาสิทธิ์อย่างหนึ่งก็เลยมองว่าไม่ใช่เป็นการมั่นเป็นการอะไรหนูมองว่าเป็นการรักษาสิทธิ์ของตัวเองซึ่งไม่น่ามีใครโอเคถ้าเกิดมีใครมาว่าเราต้องเป็นคนที่ใจเย็นแบบมากๆถึงมากที่สุดถ้าจะอยู่เฉยๆให้คนยืนด่าได้ช็อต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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงเขาไหม
จริงๆหนูเป็นห่วงความรู้สึกลึกๆนะเพราะว่าจริงๆมันไม่มีใครเป็นไปได้ว่าโดนด่าแล้วก็เชิดก็มั่นมีความสุขใช้ชีวิตปกติมันก็จะมีนอยๆข้างในแหละแต่เขาคงไม่แสดงออกมาให้ใครเห็นเพื่อให้ทุกคนเห็นจุดอ่อนแอของเขาแล้วก็โจมตีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆสำหรับเราเองเขามีแบบภาพนอยหรือแบบว่าเสียใจให้เราเห็นไหม
ในส่วนตัวไหมแบบเวลาคุยกันส่วนตัว
จริงๆคุยกันมีค่ะแต่พยายามไม่เอาออกมามันจะเหมือนกลายเป็นว่าเราอ่อนแอเราไม่พัฒนาไม่เข้มแข็งก็จะเป็นการคุยกันข้างในมากกว่าว่าวันนี้เหนื่อยจังวันนี้เจอดราม่าแบบนี้แบบนี้เราก็จะคอยอธิบายแล้วก็ให้กำลังใจอันไหนที่ผิดอันไหนที่ถูกเราก็จะให้เหตุผล support ว่าตรงนี้บางทีเราก็ต้องแบบฟังเขาหรือเราอาจจะต้องปรับเราอาจจะต้องแก้ไขมันจริงๆในเรื่องนี้ในเรื่องบางเรื่องเราก็ได้แนะนำกันแล้วก็ได้พูดคุยกันว่าเราจะต้องปรับตรงไหนแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราได้บอกเขาไหมว่าแบบว่าเออ soft ลงหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
พูดก็มีพูดบ้างเพราะว่าหนูก็บอกแล้วว่าคือก่อนหน้านี้เราเป็นผู้เข้าประกวดเราต้องหาแสงหาซีนเราเป็นตัวเองได้เต็มที่เลยแต่ละแต่ไปเลยหนูก็บอกอย่างนี้แล้วหนูก็ได้มาคุยกันว่าแล้วทำไมพอหลังมงเนี่ยพอพี่แต่ละแต่เหมือนตอนที่พี่เข้ากองอ่ะกลับถูกว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าในตอนที่พี่เข้ากองมันเป็นตัวพี่แต่พอพี่มงแล้วพี่เป็นตัวพี่ไม่ได้หนูก็เลยเข้าใจเขาในมุมนี้หนูก็อธิบายไปว่าเป็นเพราะว่าเรามีมงเราเป็นควีนแล้วบางอย่างมันอาจจะต้องคีปลงแล้วก็เบาลงเพื่อแบบเป็นแบบอย่างแล้วก็ให้องค์กรดูดีขึ้นเลย
เอาเขาว่าอะไรบ้าง ให้เขาว่าไงบ้างพอเราให้เขาเบาลง
ก็บอกว่าก็พยายามเบาลงแล้วนะแต่บางทีด้วยความเคยชินเผลอตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีแบบวีดวายวีดวายไปบ้างก็ค่อยๆปรับเพราะว่าหลังบ้านเตือนกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
เราจะบอกอะไรบ้างกับแบบตอนนี้คือเขาค่อนข้างโดนถล่มเรื่องนี้ว่าแบบว่ามันเกินนั่นเกิน
ก็อยากจะบอกให้พี่หลินสู้ๆแล้วก็ เบาลงบ้างนะคะหรือไม่ก็ถ้าเกิดจริงๆหงุดหงิดหรืออะไรมาอย่างเงี้ย เรามีเพื่อนเรามีแก๊งโฟคิงอยู่ยังไงเราโทรคุยกันเรา call กัน4คนเราพูดอยู่แล้ววันนี้เราเจออย่างนี้อย่างนี้ทำไมต้องมาว่ากูด้วยว่าอย่างนี้อย่างนี้คือเรามาพูดกันเป็นจอยๆในกลุ่มซึ่งเพื่อนๆอ่ะสมมติว่าถ้าหนูอ่ะไม่โอเค เราเรื่องนี้ไปทำไมเป็นอย่างนี้วะ3คน support และจริงก็ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกลายเป็นว่าเราได้พลังบวกเรื่องนั้นลืมปล่อยผ่านเพราะเราเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพื่อนเรามองเป็นเรื่องตลกเราก็เลยมองเป็นเรื่องตลกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ให้มาระบาย
ใช
เพื่อนแทน่
ใช่ค่ะระบายกับเพื่อนแทนเราไม่ต้องไปลงเพราะเหมือนบางทีมันจะกลายเป็นว่าเราก้าวร้าวเรายอมไม่เป็นอ่อนไม่เป็นจะฟาดกลับฟาดกลับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันจริงกลัวคนจะมองไหมว่าเขาก้าวร้าวอะไรเงี้ยตัวเรา
จริงๆหนูกลัวนะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็สนิทกันไม่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงไม่อยากให้คนอื่นอ่ะมองเขาว่าเขานิสัยไม่ดีหรือว่าเป็นคนก้าวร้าวเป็นคนแบบว่า พูดจาไม่ดีเป็นคนแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูไม่อยากให้มองเขาเป็นแบบนั้นก็เลยอยากให้เขาแบบว่า safe ลงแล้วก็เบาลงจริงๆหนูเป็นห่วงความรู้สึกแล้วก็ทุกๆอย่างเลย
อะไกลถึงเรื่องที่เขาโดนวิจารณ์เรื่องของว่า เตี้ยไปจะสู้คนอื่นได้หรอ
ความไม่สง่างาม
ก็อย่างที่พี่หลินพูดอะค่ะคือมันคนเราไม่สามารถต่อกระดูกให้สูงขึ้นไปได้มันแก้ไขไม่ได้อะไรที่มันแก้ได้เขาพร้อมแก้อยู่แล้วซึ่งเราเห็นมาตลอดว่าพี่หลินเขาพัฒนามาตลอดในทุกๆด้านแล้วก็ทุกๆเรื่องซึ่งจะพัฒนาให้สูงขึ้นเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ไงคะเราก็ต้องพัฒนาอันไหนที่เราแบบว่าทำได้อะให้มันกลบจุดด้อยเพื่อไม่ให้มองจุดด้อยจุดนี้ซึ่งหนูมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกการเตี้ยไม่ใช่จุดด้อยค่ะทุกคน
เขาเครียดเรื่องนี้ไหม
ถามว่าเครียดไหมไม่เครียดเพราะว่าหนูว่าเขาพี่หลินปงแล้วแหละก็กูเตี้ยจะให้กูทำยังไงนี่ความเป็นพี่หลินเสียงพี่หลินลอยมาก็กูเตี้ยจะให้กูทำยังไงกูไปต่อกระดูกไม่ได้อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างหนึ่งแรงกดดันหรือว่าเขาจะไปสู้กับแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาเครียดไหมว่าเขาต้องไปสู้ต่อในแกรนด์อินเตอร์
ก็อาจจะมีบ้างด้วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรกระแสอย่างที่บอกว่ากระแสคนนั้นบอกมาคนนี้บอกมาว่าเขาจะสู้ไม่ไหวจะหายจะจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูมองว่าในเวประเทศอะก็77จังหวัด
อืม
ที่กาญจนบุรีก็สูง180 175บางคนคือสูงมากๆพี่หลินก็จะชนะมาได้ด้วย energy ของเขาด้วยความสามารถของเขาหนูก็เลยมองว่าเรื่องความสูงความอะไรอย่างเงี้ยไม่ ได้ทำให้พี่หลินแบบว่า
drop ลง
ไม่ drop ลงใช่ค่ะหนูมองว่าเป็นความสู้เป็น energy เป็นความดีดมากกว่าพลังล้นอะไรล้นพึ่งแสงอ่ะมันจะไปหาคนนั้นอยู่แล้วหนูเชื่อว่าตรงเนี้ยพี่หลินทำได้
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างกำลังใจเขา
ใช่ค่ะให้กำลังใจหนูมองว่าได้อยู่แล้วเพราะหนูเชื่อว่าพี่หนูอะคือว่า ดีดเลยอ่ะดีดมากด้วยแล้วก็หาตัวจับยากสำหรับความดีดนี้
เออ เราขายความดีเหรอปีนี้
ขายความดีด ไม่กิบ มีกระแสแน่นอนถ้าพี่หลินได้ไป
เออ
เอออ่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้แบบมีโอกาสได้เจอกันบ่อยนะ
จริงๆเจอกันตลอดค่ะเวลามีงานไลฟ์สดหรือว่าออกงานสปอนออกงาน แบรนด์ถ่ายโฆษณาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เจอกันตลอดเพราะว่าเรามีจ๊าบหลินเราก็เลยจะได้เจอกันเป็นคู่
แต่หลายคนคิดถึงอยากแบบอยากออกงานคู่เยอะ
จริงๆหนูก็อยากออกงานคู่กับพี่หลินเยอะๆเหมือนกันนะคะก็ฝากด้วยนะคะใครสนใจก็จ้างได้กับหนูกับพี่หลินนะคะจ๊าบหลินแล้วก็รวมถึงท็อป11ทุกๆคนด้วยนะคะจ้างได้หมดเลยพวกเราแบบว่าขยันทำงานเพราะว่าองค์กรเรารักเงินค่ะ
ๆรักเงินหรือร้อนเงิน
รักเงินรักเงินค่ะองค์กรเรารักเงิน
เออจ้างได้เนาะ
จ้างได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ